สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับ เช้าวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วย รากฐานแห่งความเชื่อชุดที่หก รู้จักพระคุณความรอด อี พี ที่ห้าสิบเอ็ด ปัญหาชอบธรรมโดยความเชื่อและชอบธรรมโดยการกระทำให้เรามาอ่านเอเฟซัสบทที่สองข้อที่แปดถึงข้อที่สิบ ยาโคบ บทที่สองข้อที่สิบสี่ ข้อที่ยี่สิบสี่
เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณโดยทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่านแต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากการกระทำเพื่อไม่ให้ใครอวดได้ เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดีซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้วเพื่อให้เราดำเนินตาม พี่น้องของข้าพเจ้าแม้ใครจะกล่าวว่าตนมีความเชื่อแต่ไม่ได้ประพฤติตามจะมีประโยชน์อะไร ความเชื่อนั้นจะช่วยให้เขารอดได้หรือ พวกท่านก็เห็นแล้วว่าคนหนึ่งคนใดจะถูกชำระให้ชอบธรรมได้ก็เพราะการประพฤติและไม่ใช่เพราะความเชื่อเพียงอย่างเดียว
พี่น้องครับ ชอบธรรมโดยความเชื่อของท่านอาจารย์เปาโล และชอบธรรมโดยการกระทำ ของท่าน ยาโคบ มีความขัดแย้งกันหรือไม่ ทำไมอาจารย์เปาโลบอกว่าชอบธรรมโดยความเชื่อ แต่ยาโคบบอกว่า ไม่เพียงแต่อย่างนั้นต้องชอบธรรมโดยการกระทำ พี่น้องครับเช้าวันนี้เราจะมาไขควงถึงสองจุดนี้ด้วยกันนะครับหนึ่ง อัครทูตเปาโลได้เน้นว่าชอบธรรมโดยความเชื่อ แต่ก็เน้นด้วย การดำเนินชีวิตของความเชื่อด้วย เช่น เรามาไขควงหนึ่ง ดูจากเอเฟซัสบทที่สองข้อที่แปดถึงข้อที่เก้า ในที่นั้นบอกว่าเรารอดด้วยพระคุณ และความเชื่อหรือว่าเราชอบธรรมโดยพระคุณและความเชื่อ ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นพระคุณของพระเจ้า เมื่อคุณคนหนึ่ง รู้ว่าต้องสำนึกบาป และยอมกลับใจต้อนรับ พระเยซูคริสต์ เป็นพระผู้ไถ่ของเขา พระคุณแห่งการไถ่ ก็ทำให้เขาได้รับความรอด ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำใดๆหมายความว่ามนุษย์ไม่สามารถที่จะใช้การกระทำความดี ไปรับความรอด ล้วนแต่เป็นพระคุณและความเชื่อที่มนุษย์รับความรอด ของพระเยซูคริสต์ แต่ในเอเฟซัส บทที่สองข้อที่สิบ ในนั้นได้พูดถึงว่า ผู้ที่ได้รับความรอดแล้ว ต้องกระทำความดี ที่พระเจ้าได้เตรียมไว้ให้เรากระทำฉะนั้นจากที่นี้ให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนว่า บทที่สองข้อแปดถึงข้อเก้าพูดถึงรอดด้วยพระคุณและความเชื่อ ไม่มีส่วนกับการกระทำใดๆของ มนุษย์ แต่ในข้อที่สิบบอกว่าผู้ที่ได้รับความรอดแล้ว ต้องมีการกระทำ ต้องดำเนินชีวิตออกมา ให้เป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้า ถ้าเราได้รับชีวิตของพระคริสต์แล้ว ให้เราก็ดำเนินชีวิตแบบพระคริสต์ สอง รู้จักโรม บทที่ห้าข้อที่หนึ่ง ได้พูดถึงว่าชอบธรรมโดยความเชื่อ แต่ในโรมบทที่หกข้อที่หนึ่งและข้อที่สิบห้า ได้เน้นว่า ผู้ที่ได้รับความรอดแล้วผู้ที่ชอบธรรมแล้วจะดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปไม่ได้ อีกต่อไป เพราะในบทที่หกข้อที่สามถึงข้อที่สี่ได้ บอกเหตุผลว่า ผู้ที่ได้รับบัพติศมาเข้าสู่ในพระคริสต์ ก็คือเข้าสู่ในความตายของพระคริสต์และเข้าสู่ในการฟื้นคืนชีพของพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นให้เรามี ชีวิตใหม่และการกระทำใหม่ การเคลื่อนไหวของเราการดำเนินชีวิตของเราต้องเป็นของใหม่ สาม รู้จักโรมบทที่สิบสองข้อที่ข้อที่หนึ่งถึงบทที่สิบสี่ จากที่นี้ให้เราได้เห็นว่า ผู้ที่ชอบธรรมโดยความเชื่อนั้น ต้องมี การดำเนินชีวิตแบบผู้ชอบธรรม ฉะนั้นโรมบทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงข้อสองได้เขียนไว้ว่า คนคนหนึ่งได้รับความเมตตาจากพระเจ้าแล้วก็คือได้รับความ รับความการไถ่ของพระเจ้าแล้ว คนคนนั้น ต้อง ดำเนินชีวิต แบบ ชีวิตใหม่ คือเป็นเครื่องสัตวบูชาที่มีชีวิต แบ่งแยกซึ่งความบริสุทธิ์ ที่จะไม่เลียนแบบตามโลกนี้ แต่จะเปลี่ยนแปลงทั้งจิตใจและความคิดและอุปนิสัยของเราก็จะเปลี่ยนใหม่ และดำเนินชีวิต แบบการนมัสการพระเจ้า อันนี้คือโรมบทที่สิบสองข้อหนึ่งข้อสอง ใน บทที่สิบสองข้อสามถึงข้อแปดบอกว่า ผู้ชอบธรรมต้องรับใช้พระเจ้าตามความประทาน และบทที่สิบสองโรมบทที่สิบสองข้อเก้าถึงข้อยี่สิบเอ็ด ผู้ชอบธรรม ต้องมีชีวิตลักษณะอันงอกงามออกมา และปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ต้องสำแดงความรักของพระองค์ความดีของพระองค์ และโรมบทที่สิบสามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ด บอกว่าให้เราจง ตามหนึ่งชีวิตตามกฎหมายของบ้านเมือง จงให้เกียรติกับผู้มีอำนาจ และ หลังจากนั้นก็ได้พูดถึง ความรัก และการ การดำเนินชีวิตของ ผู้เชื่อที่มีความเชื่อที่เข้มแข็งและมีผู้เชื่อที่มีความเชื่อที่ น้อย ฉะนั้นต้องให้เกียรติและยอมรับกันและกัน ฉะนั้นพี่น้องครับจากที่นี้ให้เราได้เห็นว่า ท่านอาจารย์เปาโลไม่เพียงแต่เน้นชอบธรรมโดยความเชื่อ แต่ก็เน้นด้วยผู้ชอบธรรมต้องดำเนินชีวิตออกมาแบบผู้ชอบธรรม สอง ชอบธรรมโดยการกระทำ ของท่านยาโคบ และเขาก็เน้นว่า สิ่งที่เขาเน้นพิเศษคือ ความเชื่อและการกระทำต้องสมดุลกัน ถ้ามีแต่ความเชื่อ ไม่มีการกระทำ นั่นคือความเชื่อที่ตายแล้ว ฉะนั้นเรามาไขควงหนึ่ง ยาโกบ เน้นว่าความเชื่อ และการกระทำต้องมีความสมดุลกัน ในยากอบบทที่สองข้อที่ยี่สิบสอง ในนั้นได้เขียนไว้ว่าความเชื่อ กำลังล่วง การล่วงกับ ความประพฤติ หรือบอกอีกตั้งหนึ่งว่าความเชื่อและการกระทำต้องควบคู่กันไป ฉะนั้น เราบอกว่าเรามีความเชื่อแต่ไม่มีการกระทำไม่ได้ และเราจะบอกว่าเรามีการกระทำไม่ต้องการความเชื่อก็ไม่ได้ สองอย่างนี้ความเชื่อและการกระทำ ควบคู่กันไป ขาดเสียส่วนหนึ่งส่วนใดไม่ได้ หรือเราสามารถที่จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่า เรื่องเดียวกันแต่เป็นสองด้าน อีกด้านหนึ่งคือความเชื่อ อีกด้านหนึ่งคือการกระทำ หนึ่งเหรียญมีสองด้าน อีกด้านหนึ่งเป็นความเชื่ออีกด้านหนึ่งคือการกระทำ สอง ยาโกบเชื่อว่า ความเชื่อจะสมบูรณ์ก็ต้องผ่านการกระทำ ฉะนั้นในยากอบบทที่ยี่สิบสอง บทที่สองข้อที่ยี่สิบสอง คำ ท้ายๆบอกว่าความเชื่อนั้นจะบริบูรณ์ด้วย การประพฤติ ถ้าเรามีแต่ความเชื่อไม่มีการกระทำความเชื่อนั้นก็ไม่สมบูรณ์ เพราะการกระทำ เป็นการสำแดงออกของความเชื่อ ในบทที่สองข้อที่สิบแปดถึงสิบเก้า เหมือนดัง มัทธิวบทที่สามข้อที่แปดได้เขียนไว้ว่าพระเยซูคริสต์ได้ตรัสว่า อ๋อท่าน ยอห์นบัพติศมาได้ บอกว่าการกลับใจต้องมีผลของการกลับใจด้วย ถ้าไม่งั้น การกลับใจนั้นเป็นการกลับใจที่จอมปลอม ฉะนั้นเราสามารถบอกได้ว่าความเชื่อเป็นเหตุของการกระทำการกระทำเป็นผลของความเชื่อ เพราะต้นไม้ อย่างไรก็ออกผลอย่างนั้น รู้จักผลก็สามารถรู้เหตุ สาม ยาโคบยอมรับว่าอับราฮัมชอบธรรมโดยความเชื่อ ในยาโคบบทที่สองข้อที่ยี่สิบสาม และยาโคบก็ชี้ให้เห็นว่า อับราฮัมก็ชอบธรรมโดยการกระทำด้วย สิ่งที่ยาโคบอยากจะนำเสนอคืออับราฮัมไม่เพียงแต่ชอบธรรมโดยความเชื่อ อับราฮัมก็มีการกระทำที่ควบคู่กับความเชื่อของเขา ในข้อที่ยี่สิบสอง ฉะนั้น ความเชื่อของอับราฮัมสมบูรณ์ด้วยการกระทำของเขา ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ ท่านอาจารย์เปาโลและท่านอาจารย์ยาโคบ สิ่งที่ได้พูดถึงชอบธรรมโดยความเชื่อหรือชอบธรรมโดยการกระทำ แต่ต่างที่ จุดเน้นไม่เหมือนกัน อีกคนหนึ่งเน้นว่า ชอบธรรมโดยความเชื่อไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดจะชอบธรรมโดยการกระทำของตนเองเพราะการกระทำของเราไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่ยาโคบได้เน้นว่า ถ้าคนคนหนึ่งมีความเชื่อเขาต้องมีการกระทำมายืนยันความเชื่อของเขา ถึงจะเกิดผล ฉะนั้นความเชื่อที่แท้จริงก็จะนำมาด้วยการกระทำที่แท้จริง เพราะผู้ที่ชอบธรรมโดยความเชื่อก็ต้องดำเนินชีวิตแบบความชอบธรรมของเขาออกมา ความรอด ไม่ได้พึ่งกับการกระทำ แต่เป็นพระคุณ และความเชื่อ แต่ผู้ที่ได้รับความรอดแล้ว ต้องดำเนินชีวิต ออกมาแบบผู้ที่ได้รับการไถ่แล้ว ฉะนั้นถ้าเราดูสอง อย่างนี้ ดูผิวเผินแล้วเหมือนกับว่ามีความขัดแย้งแต่ความเป็นจริงแล้ว ไม่มีความขัดแย้ง อยู่ขึ้นอยู่กับว่าจุดเน้นของ เปาโลและยาโคบนั้นแตกต่างกันเท่านั้นเองฉะนั้นเขาทั้งสองเชื่อว่าชอบธรรมโดยความเชื่อและต้องดำเนินชีวิตแปะความชอบธรรมนั้นให้ออกมาถึงจะเป็นความจริง ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ